ครับสวัสดีครับนักเรียนครับในวันนี้นะครับคุณครูก็จะขึ้นในหัวข้อใหม่แล้วนะครับในเรื่อง พหุนามนะครับ ถ้าอยู่ในหนังสือ ของสสวทของเรานะครับก็จะอยู่ในหน่วยที่6เป็นหน่วยสุดท้ายของการเรียนภาคเรียนที่1นะครับปีการศึกษา2564นะครับ ในเรื่องของพหุนามนะครับจะประกอบไปด้วย4เรื่องด้วยกันนะครับในหน่วยนี้ที่เราจะต้องเรียนกันก็คือ1นะครับนักเรียนต้องรู้จักเอกนาม นะครับเอกนามคืออะไรก่อนที่จะมาเป็นพหุนามนะครับ2ก็คือในเรื่องของการบวกและการลบ พหุนามนะครับ3นะครับการคูณพหุนามแล้วก็อันสุดท้ายก็คือการหาร พหุนามนะครับด้วยเอกนาม โอเคนะครับพหุนามหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า polynomial นะครับ ให้นักเรียนไปดูนะครับความหมายนิยามเกี่ยวกับเรื่องของ เอกนามก่อนอันแรกเลยนะครับ เอกนาม monomial นะครับเอกนามคืออะไรก่อนอื่นเราต้องมารู้จักความหมายของมันนิยามของมันก่อนนะครับ เอกนามนะครับก็คือ นิพจน์นะครับนิพจน์ที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณของค่าคงตัวนะครับ นิพจน์ ที่เขียนในรูปนะครับที่เขียนในรูปของ ค่าคงตัว คูณกับ ตัวไม่ทราบค่านะครับค่าคงตัว คูณกับตัวไม่ทราบค่านะครับ หรือตัวแปรนะครับคูณกับตัวแปรตัวแปรอาจจะเป็นตัวแปร x ตัวแปร y หรือตัวแปรอะไรต่างๆนะครับมันเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านะครับ ตั้งแต่1ตัวขึ้นไปนะครับตั้งแต่1ตัวขึ้นไปนะ ตัวไม่ทราบค่าตั้งแต่1ตัวขึ้นไปและที่สำคัญก็คือ เลขชี้กำลังหรือตัวยกกำลังเนาะเลขยกกำลังเนาะหรือดีกรีเนาะ ได้หลายแบบนะครับ และเลขชี้กำลังนะครับ เลขชี้กำลังนั้น จะต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นเลขชี้กำลัง เป็นจำนวนเต็มนะครับ จำนวนเต็มเท่านั้นนะครับที่สำคัญต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ จำนวนเต็มบวก แล้วก็จำนวนเต็มศูนย์นะครับ เต็มบวกและเต็มศูนย์ได้ติดลบไม่ได้นะครับติดลบไม่ได้ ลักษณะของ เอกนามคืออะไรตัวอย่างเช่น เดี๋ยวครูขอเขียนตรงนี้นะครับเอกนาม เช่น 3ตัวแปรครูใช้ตัวแปร x ก็แล้วกัน 3x เห็นนะ3คูณกับ x อยู่เห็นนะค่าคงตัวนะครับจากนิยามของเรา จากความหมายของเราก็คือค่าคงตัว คูณกับ ตัวแปรของเราก็คือ x นะครับ แล้วก็ต้องมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก ถ้ากรณีไม่มีตัวเลขชี้กำลังแบบนี้นะครับเลขชี้กำลังแบบนี้หมายความว่าเลขชี้กำลังเป็น1นะครับ แต่ครูขอเขียนแบบนี้นะครับ 3x ยกกำลัง2หมายความว่าค่าคงตัวคูณกับตัวไม่ทราบค่าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มอย่างนี้อันนี้เรียกว่า นะครับเอกนามมีอะไรอีกครับ5ได้ไหม เอาแบบที่มีตัวแปรก่อน 5x ยกกำลัง4อย่างเงี้ยเป็นเอกนามหมดเลยนะครับ3จำนวนเต็มทั่วไปถือว่าเป็นไปได้นะครับ3ก็ถือว่าเป็นเอกนามทำไมถึง คิดว่า3เป็นเอกนามเพราะว่า3มาจากอะไรครับ เราเรียนนิยามเรื่องเลขยกกำลังในหน่วยที่5ที่ผ่านมานะครับ3ก็เกิดจากอะไรครับ3เราสามารถเขียนเป็น x ยกกำลัง0ได้นะ x ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่1 3คูณ1ก็เป็น3นี่คือ ที่มาที่ไปว่าทำไม3ถึงเป็น เอกนามได้นะครับแสดงว่าจำนวน ค่าคงตัวทุกตัวเลยถือว่าเป็นเอกนามหมดเลยต้องไหมครับถ้าฟังจากนิยามตรงนี้นะ ต่อไปครับ ตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นเอกนาม อะไรที่ไม่ถือว่าเป็นเอกนามครับนี่ครับมาดูนะเช่น 5x ยกกำลังลบ1อย่างเงี้ยนะครับเลขชี้กำลังติดลบ แน่นอนครับเลขชี้กำลังติดลบ เป็นเอกนามไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เลย นะครับไม่ใช่นะครับอะไรอีกครับที่ อย่างนี้ครับ c ลบ c y กำลัง เศษ1ส่วน2อย่างเงี้ยถือว่าไม่ได้นะครับ ถือว่า เศษ1ส่วน2ไม่ใช่จำนวนเต็มจำนวนเต็มก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พวกนี้11 12 3ไปเรื่อยๆนะครับ หรือ0ก็ ยังได้เลยนะครับตามตัวอย่างนี้นะครับเพราะถ้าตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างมาวิเคราะห์กันว่าเอกนามอันไหนเป็นเอกนามอันไหนไม่เป็นเอกนามในแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปครับ มาดูในเรื่องของ สัมประสิทธิ์ครับสัมประสิทธิ์คืออะไร สัมประสิทธิ์ก็คือ ค่าคงตัวนะครับค่าคงตัวที่อยู่ ข้างหน้าตัวแปรนั่นเองนะครับขอเขียนว่าค่าคงตัว ที่อยู่ หน้าตัวแปรนะครับหน้าตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่านะครับ เช่นครูขอเขียนย่อว่าสปสนะย่อมาจากคำว่าสัมประสิทธิ์นะ สัมประสิทธิ์ ของ 7x กำลัง4ถามว่าสัมประสิทธิ์คืออะไรครับ คือ 7 นั่นเองเห็นนะ ต่อไปอีกลองดูอีก สัมประสิทธิ์ของ ลบ 24 y กำลัง6คืออะไร ตัวที่อยู่ข้างหน้าครับคืออะไรครับลบ24เราต้องเอาลบมาด้วยนะครับลบ24นี่ก็คือสัมประสิทธิ์นะครับนี่คือสัมประสิทธิ์ของ เอกนามชุดนี้นะครับ ดีกรีนะครับดีกรี ดีกรีคืออะไร เอาเขียนตรงนี้นะครับ ดีกรีคือ ตัวชี้กำลังนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้เราต้องเขียนให้ครอบคลุมนะครับ เผื่อว่าตัวแปรนะ นิพจน์ ในชุดของเอกนามนั้นมีตัวแปรหลายตัวแปรนะครับ เช่นดีกรีเราต้องเขียนว่า ผลบวกนะครับของ ชนิดหนึ่งผลบวกนะครับ ของ ตัวชี้กำลังนะครับหรือเลขชี้กำลังนะครับ ตัวชี้กำลัง ของตัวแปรทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นนะ 3x ยกกำลัง5เพราะฉะนั้น ดีกรีก็คือ นี่นะครับตัวชี้กำลังครับ ดีกรีคืออะไรครับดีกรีคือ5ดีกรีคือ5นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันมีตัวแปรหลายตัวล่ะ เช่นนะครับ 3x y กำลัง4 z กำลัง2อย่างเงี้ย ดีกรีคืออะไร ดีกรีคือ ผลบวกเนาะจำนิยามได้ผลบวกของตัวชี้กำลังทั้งหมดมันมีตัวแปรอะไรบ้าง 3x y กำลัง4 z กำลัง2ไอ x ตัวเดียวโดดๆอย่างเงี้ย มีตัวชี้กำลังครับมันก็คืออะไรครับตัวชี้กำลังเป็น1นะครับมันไม่ได้เขียนแต่ว่าเราต้องจำให้ได้ว่า เขาไม่ยอมเขียนแต่ว่าหลักๆแล้วมันก็คือ x ยกกำลัง1นั่นแหละ ถ้ามันเป็นยกกำลัง0มันจะกลายเป็น1ตัวนี้จะหายไปทันทีไม่ได้ นะครับเพราะนั้นมีเลขอะไรบ้างที่รวมกันครับ ดีกรีของมันมีเลขอะไรบ้างเอามารวมกันทั้งหมดเลยมีเลขอะไรครับ1เลข4เลข2ก็1บวก4บวก2ครับเพราะฉะนั้นดีกรีของ ข้อมูลชุดนี้ก็คืออะไรครับเอกนามชุดนี้คืออะไร7นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ดูให้ดีนะครับในเรื่องของดีกรีส่วนเอกนามคล้ายนะครับเอกนามคล้ายก็คือ ขอเขียนเป็น ความหมายตรงนี้นะครับเอกนามคล้ายก็คือ เอกนามที่มี2เอกนามนะครับ เอกนาม2เอกนามนะครับ เอกนาม2เอกนามก็คือพวกนี้แหละ2เอกนาม นะครับ ที่มีตัวแปรชุดเดียวกัน ที่มีตัวแปร ชุดเดียวกันนะครับ คำว่าชุดเดียวกัน มันต้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวชี้กำลัง